สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระปางอุ้มบาตร ประจำวันเกิดคนเกิดวันพุธ ท่านว่าคนเกิดวันพุธ เป็นคนใจดี แต่ไร้ญาติทั้งหลาย ใจพันมักง่าย ไม่คิดหน้าหลัง มักเอาคนอื่น เป็นที่พึ่งพา ใจชอบนักเลง มักจะได้ร้อนรน ตกยากหลายครั้ง ได้ดีหลายหน พ่อแม่ของตน มิได้ปฏิบัติ คนเกิดวันพุธนะครับ พระประจำวันเกิดปางอุ้มบาตร ถ้าหาพระปางอุ้มบาตรแขวนไม่ได้ ควรแขวนเป็นปางลีลานะครับ ปางลีลากำแพงเพชร ลีลาเม็ดขนุน ลีลาภูจีบ ลีลากีบจำปา ลีลาเมืองสรร หรือพระพุทธ25 ศตวรรษ แขวนพระให้ตรงวันเกิด เสริมโชคลาภเสริมวาสนานะครับ เป็นมงคลชีวิต สำหรับวันพุธ แขวนปางลีลาได้นะครับ วันพุธก็หามาบูชากันได้นะครับ สวัสดีครับ